อันซ่อง
โอ้โห
เฮ้ย ของแท้ตั๊ว
ซ่องอยู่ไสพี่
ตอนนี้ผมกำลังจะไปซื้อหมอนเนาะ
จักชั่วโมงหนึ่งไป
ไปหาเบิ่งหมอนกันเด้
นี่เด้ซ่อง
ใส
ห้างใหม่เด้
วะ หาที่กัน
พาดเบิ่งบักโมหน่วยใหญ่ปะ มันหน่วยจักบาทอยู่นี่วะ
หน่วย 20 บาท
อยู่ศาลาขาย 20 บาทอยู่ศาลา
เดี๋ยวจะไปตั้งตรง
นี่อย่าสูบก็มีขาย
เอาตอนละ 100 เอาไว้ซื้อนะ
ตอนละ 100
เอายามาสูบ สูบมาบ่
สูบใส่
ก่อนเลยพี่
ลงไปแล้ว
ตลกตลก เกือบเท่ว่ะ เกือบผู้สาวเด้
เกือบเมียกู
โอ้โห เบิ่งหมู ยังหน่วยส่ำหัวเลยว่ะ เอายาสูบอยู่